สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกายกาย ชาแนลก็มาแนะนำ ตัวกดตีนผีนะคะ ตัวกดตีนผี ก็คืออันนี้จะเป็นตีนผี ตัวยกตีนผี ตัวกดตีนผี คือเราจะคลายออกนี้นะคะ คลายออก เราจะคลายออกอย่างนี้นะคะ คลาย คลายขึ้นไปแล้วก็กดหมุนตัวนี้ลงค่ะ ตีนผีมันก็จะ แนบ แนบสนิท ติดกับแป้นตรงนี้นะคะ เวลาเราอาจจะเคยเย็บผ้าหนา ผ้าหนามาก่อนแล้วเราจะมาเย็บผ้าบาง แล้วพอไปเย็บแล้วมันก็จะกระโดด ตีนผีมันก็จะลอยเนาะ เราก็จะมาแก้ไขตัวนี้ แก้ไขไอ้ตรง ตัวกดตีนผีนี่ค่ะ สามารถหมุนขึ้นหมุนลง ทำให้ตีนผีสูงขึ้น แล้วก็แนบสนิทกับแป้นได้ค่ะ ตัวนี้สามารถแก้ไขได้ง่ายเนาะ แก้ไขเองได้เลย ไม่ต้องเรียกช่างนะคะ หรือว่าสมมุติว่าเราเย็บผ้าบางอยู่ ผ้าบางๆ แล้วเราอยากเย็บผ้าหนา แล้วตีนผีมันยกขึ้นได้ไม่สูง มันอาจจะยกได้น้อยแค่นี้ เราก็สามารถ มาคลายตรงนี้ค่ะ คลายแล้วก็ หมุนตีนผีตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าตัวกดตีนผีนะคะ สามารถทำให้ตีนผีมันสูงขึ้น ได้ จากเดิม หรือว่าอาจจะทำให้มันแนบสนิท กับพื้นแป้น วิธีแก้ไข บางทีเราก็เย็บผ้าบางแล้วไปเย็บผ้าหนา แล้วก็จะไปเย็บผ้าหนา แล้วก็จะมาเย็บผ้าบางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือแก้ไขจากตีนผีหน่อยนะคะ เพราะว่า ลูกค้าก็จะ สอบถามมาเยอะว่า เอ๊ะ ทำไม เวลาเย็บผ้าบางแล้วมันกระโดด มันเป็นที่อะไร ก็คือแก้ไขได้ง่ายๆ คือคือ ถ้าเราเย็บผ้าบางแล้วไปเย็บผ้าหนา ตีนผีจะสูงขึ้น พอเรากลับมาเย็บผ้าบาง ตีนผีมันจะไม่แนบสนิทกับกับแป้นเนาะ ให้เราคิดง่ายๆค่ะ ฉะนั้นเราก็เลย มาปรับตัวเนี้ย ตัวกดเนี่ยค่ะ คลายตัวนี้ออกก่อนนะคะ คลายตัวนี้ออก แล้วก็มากดหมุนตรงนี้ หมุนสามารถหมุนได้ค่ะ แล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้เหมือนเดิม เราจะเอาแบบ จะเอาให้มันสูงหรือให้มัน แล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้ให้มันสนิทค่ะ มันก็จะอยู่ในลักษณะเหมือนเดิม วิธีแก้ไข พื้นฐานในการที่เย็บผ้ากระโดด หรือว่าใครต้องการเย็บผ้าหนาๆ หนามากๆ อย่างหนาแบบผ้าวนอย่างเงี้ย เพราะปกติแล้วจักรตัวนี้มันจะตั้งไว้ประมาณแค่ผ้าธรรมดาค่ะ จะยกได้แค่นิดเดียว เย็บผ้าธรรมดาแค่นี้ แต่ถ้าเราต้องการให้ยกได้เยอะกว่าเดิม เราก็แก้ไขจากตรงนี้เลยค่ะ ตัวตัวกดตีนผีเนี่ยค่ะ คลายออกแล้วก็หมุนขึ้น แล้วตีนผีเราก็จะสามารถยกได้สูง สูงขึ้น ประมาณนี้ วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องกายกาย ชาแนลไว้หน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อันนี้มันอาจจะเป็นจักรใหม่เนาะ จักรที่ยังไม่ได้ใช้งาน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าจ้า